ฟังดร็ดวๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของไทยเราประจำวันที่27ธันวาคมครับซึ่งการหยุดยิงก็มีผลแล้วแต่ว่ารบแตกกันทุกแนวพูดได้เลยครับว่าเขแรนนั้นสิ้นสภาพไทยยึดแล้ว99%พร้อมกับถล่มฐานพระวิหารคาสิโนของช่องสังงามนั้นพังพินาศยับเยินซึ่งเหตุการณ์ก่อนหยุดยิงนั้นเป็นไปด้วยการประทะกันแบบอย่างหนักหน่วงแลกกันทุกอาวุธที่มีอยู่ครับพร้อมกับ S เอสโรมก็บินทิ้งไข่กันแบบระนาวเลยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นมาติดตาม และเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่มีการประทเกิดขึ้นทุกพื้นที่เลยนะครับตลอดแนวรบ798กิโลเมตรหลังจากที่มีการหยุดยิงกันขึ้นมานะครับฝั่งคาเมนก็หยุดฝั่งไทยเราก็หยุดแต่ว่าความดุเดือดในช่วงของการหยุดยิงครับเราก็มีการถล่มที่หมายกัมพูชานเนี่ยได้หลายจุดโดยเฉพาะคาสิโนและก็พื้นที่เก็บคลังอาวุธต่ตางๆซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนนะครับในแต่และพื้นที่ที่เราทำลายขามนไปกับวันนี้ เริ่มจากช่องอันม้ากันก่อนนะครับช่องอันม้ากับช่องบกเนี่ยสถานการณ์ก่อนหยุดยิงในวันนี้เองขมินก็มีการบุกเข้ามาเยอะมากนะครับส่งบนเอสซิมกเนี่ยก็ทิ้งไข่ไปที่บริเวณช่องบกส่วนอันม้าครับจุดนี้เนี่ยขมรนก็หวังได้จะยึดคืนคือถล่มแลกกันเดือดตลอดทั้งวันซึ่งจุดนี้ก็ยังดีที่เราสามารถตั้งฐานตั้งแต่ยึดได้เป็นทีมั่นแข็งแรงแล้วนะครับการที่ขมรนจะเข้ามายึดเนี่ยมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยได้เพียงแต่ระดมยิงอาวุธ สนับสนุนอย่าง B.M. 2 1บปืนใหญ่ปืนคอต่างๆซึ่งสถานก,การณ์ปัจจุบันนะครับทางช่องบกช่องอันมาเนี่ยหยุดยิงแบบ100%ตามข้อตกลงของการเจราจารยหยุดยิงแต่ว่าเราก็สามารถได้บริช่องบกมาครับอย่างสาราตรีมุกเนี่ยได้บปทีกลับพื้นมาพอสมควรเลยส่วนเนิน745่ 7, 4, เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ากองทัพไทยเราเนี่ยทำดีที่สุดแล้วเพราะเนื่องจากการลำเลียงต่างๆเนี่ยไม่มีถนนตัดเข้าไปเลยหนทางยังไม่สะดวกครับการที่ ทาหารเดินเข้าป่าไปเนี่ยน่าจะประมาณ8ชั่วโมงได้แต่ว่าคาเมรนก็ถนนเนี่ยติดอยู่กับเนินเลยเขาส่งกําลังบารุงได้มากกว่าก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เรายังไม่สามารถยึดเนิน 7- จ็สี่ห้าได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเร่งรีบเนี่ยมันก็จ,จะทําให้มีการสูญเสียมากกว่านี้อันนี้ในบรินทของช่องบกนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งครับก่อนการหยุดยิงนั้นคาเมรมีเริ่มเปิดแนวเข้าตีก็คือบรินทช่องสงงามซึ่งเรียกว่าปะทะกันดุเดือดเหมือนกันนะครับไม่แพ้บบออาพด,ด้มาปนตี่ร งงหรือว่ารีสอร์ทแอนคาสิโนในอำเภออันลองเวงจังหวัดอุดรมีชายประเทศกัมพูชาเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าช่องสังงามอยู่ติดกับจังหวัดศรีสะเกดของไทยเรานั่นเองจากที่ก่อนหน้านี้ขมินไม่กล้าเปิดแนวรบบริเวณช่องสังงามนะครับวันนี้เนี่ยปะทุขึ้นมาแล้วก็เลยทําให้คุณหนูคลิปเพนของเราครับก็เสิร์ฟไข่รัวๆซึ่งกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแรงระเบิดเนี่ยมันส่งบลให้ควันฟุ้งกระจายก็เท่ากับว่าจุดนี้เป็นแหล่งซ่องสุมอาวุธของขมิ้นเองที่ใช้ปฏิบัติการทางทหารเราก็สืบบทรามามแลลล้วก็เลยลง ให้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสังเกตควันเลยว่าควันเนี่ยจะพุ่งเป็นแบบ เหมือนข้าเม่าอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นอาวุธของฝั่งกัมบูชาอย่างที่ผมบอกเลยครับก่อนหน้านี้ช่องสังงามก็ไม่ถือว่ามีความดุเดือดมากเท่าไหร่แต่มาดุเดือดกันเนี่ยในวันสุดท้ายที่ข้าเมรนั้นเริ่มเข้าตีแต่ว่าเราก็ตอบโต้กลับไปแบบสาหัสสากันเหมือนกันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องพูดถึงกันเลยก็คือแนวรบเข่าพระวิหารครับซึ่งก่อนเหตุการณ์หยุดยิงนั้นข้าเมนก็มีการระดมยิงบ m 2 1อครับมาลงในแนวรบเขาพระวิหารกันอย่างหนักหน่วงทั้งดกมยมระิ ปืนใหญ่ใส่กันยับพร้อมกับยิงปืนใหญ่ถล่มฐานที่มั่นของขมิญครับบริเวณเขาพระวิหารแล้วจุดนั้นเนี่ยฐานขมิครับอยู่ใกล้กับเขาพระวิหารมากแต่เราก็แม่นยำพังยับอีกจุดหนึ่งกับฐานที่มั่นของขมิญนะครับก่อนที่จะหมดเวลาจุดยิงนะเราก็เปิดทำลายเอาไว้ก่อนโดยปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เหมือนกันคือทำลายจุดที่หมายของกัมพูชาที่ใช้พื้นดยรอบปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งปืนใหญ่และก็ปืนโคอครับ สำหรับใช้โจมตีฝ่ายนเราก่อนหน้านี้เราก็สามารถทําลายฐานที่มั่นได้แต่อาจจะไม่หมดนะเพราะว่าฐานตรงนั้นเนี่ยมันมีเยอะจริงๆส่วนเครื่องบินรบของเราครับเอฟกเนี่ยก็ขึ้นกันแบบยึดนานฟ้ากันเลยตลอดทั้งคืนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงช่วงก่อนหยุดยิงระดมทิ้งไข่หนักมากๆครับสื่อกัมพูชานเนี่ยถึงกับบอกว่าเครื่องบินรบ F16 ของไทยเราครับทิ้งไข่จำนวน4ลูกในพื้นที่ พนมกองวาเมืองศรีโสพลจังหวัดบันเตยเมนเจยใกล้ก,ลกับหนองจานหนองยาแก้วที่เขมรเหมือนจะมีการตะลมยิงเข้ามาแล้วก็เคลื่อนพลนประชิดเข้ามาเพื่อที่จะยึดพื้นที่คืนเอาไว้ให้ได้หลังจากเราเนี่ยสามารถยึดหนองจานหนองยาแก้วแล้วก็คลองแผงได้สําเร็จบวกกับยังมีการย่อนไขอีก3ลูกในทิศเหนือของจังหวัดอุดรมีชัยครับหรือว่าช่องจอมเพิมในการปฏิบัติทางทาหารต่อเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับวามมั่นคงในบรินดังกล่าวแล้วในช่วง20นาทสุดท้ายครับก็ใส่กันเดือดทุกพื้นที่อออีีีีกกกกกจุดดดดนนนึึงงททู่่่เเเเืไมแพ้ัะครร็็ปปปสถาาณ์ยยต ตั้งแต่เช้ามือ่อตั้งแต่เมื่อคืนแล้วในช่วงก่อนการหยุดยิงครับก็มีทั้งเสียงปืนสลับกับเสียงระเบิดตลอด3-4ชั่วโมงเลย แล้วช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับกองทัพไทยเราเนี่ยก็ได้เคลื่อนพลเคลื่อนยานเกราะและก็อาวุธหนักเข้าใจกลางปอยเปตก่อนที่เอสมกเนี่ยจะทิ้งไข่ซึ่งก็มีสถานการณ์เหมือนกันในช่วงเช้านะครับสำหรับปอยเปตก็มีสื่อขมัเนี่ยบอกว่ามีโดนพุ่งชนอาคารสูง18ชั้นเลยใจกลางเมืองปอยเปตครับทำให้แรงระเบิดเนี่ยสร้างความเสียหายเบื้องต้นก็อยู่ระหว่างตรวจสอบสถานการณ์ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนแต่ถ้าเกิดเรื่องโดนเนี่ยผมคิดว่าเป็นฝ่ายขมตนแน่นอะนอาจจะบินแล้วหลุดแนวก็เลยไปชนอาคารของตัวเองนะครับ นะแล้วขาเมนก็รีบลงข่าวทันทีหลังจากวาดไทยเราเนี่ยเสริมที่มั่นทงางทหารฝั่งปอยเปตขาเมนก็บอกว่าเมืองปอยเปตเนี่ยไม่ใช่ฐานทัพทหารนะครับเมืองปอยเปตเ,เป็นศูนย์กลางการค้าขนาดใหญ่ที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติเกือบ70สัญชาติอาศัยอยู่แก้ต่างขเมนก็แก้ต่างแต่เรื่องหนึ่งที่มันเจ็บใจไม่แพ้กันเลยครับก็คือก่อนหยุดยิงเนี่ย กำลังพน้นของไทยเราไปเหยียบกับระเบิด PMN2 ของขเขมรครับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสในบริษัทตะโสมซึ่งมันก็หมายเขาว่าขเขมรน,นั้นวางกับระเบิดเนี่ยอยู่เต็มแนวทุกพื้นที่เลยซึ่งเรียกว่าก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ก่อนการหยุดยิงที่เราถล่มแหลกขเขมรยับยับไม้ว่าจะเป็นหลายพื้นที่เนี่ย ก็มีการประทะก,กันอย่างดุเดือดซึ่งหลังจากนี้เนี่ยคงต้องรอติดตามรยายงานอย่างเป็นทางการว่าเราสามารถยึดพื้นที่ไหนเอาไว้ได้บ้างแต่หลักๆเนี่ยเท่าที่มีข้อมูลนัปเดตแบบล่าสุดก็จะมีช่องอันม้า1677นะครับคือทั่วทั้งอันม้าเลยแล้วก็มีซัมเตภูมะเขือผมว่าเราน่าจะยึดได้แล้วก็จะมีช่องจอมช่องเปือช่องคาขมูมช่องระยีแล้วก็มีตาควายช่องคนาครับบ้านคลองแผงหนองยากแก้วหนองจานคลองลึกคลองหาดสายตะกูชารากหนองรีที่เเรราาาานนน่่่่จะสสามาถยยดไ้วชองบกี ก็ยึดได้เป็นบางพื้นที่ก็น่าจะเหลือเนิน745ที่ไม่มีถนนเข้าไปเลยนะครับใกล้สุดเนี่ย10กิโลเมตรในการเดินก็ใช้เวลา7-8ชั่วโมงอย่างเร็วนะครับถ้าเกิดไม่เร็วเนี่ยโอ้โหเวลานานเลยส่วนฝั่งคาเบนเนี่ยก็มีรถเข้าถึงกับเนิน745แต่ว่าผมก็คิดว่ามันเกินคาดพนสอ,องควรนะเพราะเป้าหมายหลักของเราในยกที่2อเนี่ยอาจจะเป็นช่องอันม้า ปราสาทตาควายบ้านท่าเส้นแต่ว่าได้ของแถมกลับมาก็คือบ้านหนองจานหนองยากแก้วคลองแผงแล้วก็เนิน225บวกกับยังได้ชํำรากกลับมาอีกนะครับหรือแม้แต่พื้นที่สัตว์โสมเออช่องจอมช่องเพลือช่องระยีแบบเนี้ยหรือว่าซัมเตเราก็ได้กลับมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆกับแผ่นดินไทยของเราซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าทหารไทยของเราเนี่ยวางปืนนะก็พร้อมที่จะสวนคำเหม็นเหมือนกันเพราะผู้บัญชาการทหารของฝั่งไทยเราครับก็มีการสั่งด่วน ว่าทั้ง3เหล่าทัพเลยครับปรับปฏิบัติการทางทาหารตามมติสมชก็คือหากเขมรละเมิดยิงไทยเราก่อนเนี่ยเราก็สามารถตอบโต้ได้ทันทีอ่ะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์เบื้องต้นของไทยเรากับการประกาศหยุดยิงมานะ วันที่27ธันวาคมนะครับสำหรับข้อสรุปเบื้องต้นของการหยุดยิงเลยก็คือเริ่มหยุดยิงเนี่ยตั้งแต่12นาฬิกาของวันนี้และคงกําลังแนวหน้าในปัจจุบันใครอยู่จุดไหนก็ให้อยู่จุดนั้นอีกข้อนึงก็เป็นไม่เสริมกําลังทหารครับเพิ่มเติมทั้ง2ฝ่ายอันนี้ผมไม่เชื่อใจขมเห็นเลยแล้วก็ยังมีร่วมเก็บกู้ทุนระเบิดเพื่อความปลอดภัยประชาชนแล้วก็ยังมีร่ววปราบความสแกมเมอร์ตามแนวชายแดนรวมไปถึงหยุดยิง72ชั่วโมงครับหากฝ่ายใดละเมิดก่อนเนี่ย ข้อตกลงก็จะสิ้นสุดลงทันทีและหากครบ72ชั่วโมงครับไทยเราก็พร้อมที่จะปล่อยเฉลยศึกกัมพูชา18นายแล้วสุดท้ายเลยก็คือถ้าเกิดทําทุกอย่างครบไปหมดเนี่ยก็ให้ประชาชนสามารถกลับภูมิลำเนาได้ภายใต้การดูแลความปลอดภัยของรัฐนั้นๆอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขครับข้อตกลงเบื้องต้นกับการหยุดยิง ของฝั่งไทยเรากับขมรนเองแต่ถามว่าเราไปไว้ใจขมรนได้ไหมไว้ใจไม่ได้หรอครับผมก็ยังเชื่อว่าขมรนยังเมามาเนี่ยยังจะมีการยิงยั่วยุหรือว่าเลาวางระเบิดเหมือนเดิมคือตอนนี้เนี่ยการเจราจาหยุดยิงครับมันเหมือนกับว่าเฮ้ยให้ขมรนเติมกําลังหรือเปล่าเติมอาวุธเติมกระสุนหรือเปล่าเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยเราก็ทําลายไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วเราก็ได้แผ่นดินไทยของเรากลับมานะครับน่าจะดีใจที่สุดเนี่ยก็เป็นประสาตาตาควายกับเนินสามาสูนที่ขมรเนี่ย ตกไปทั้งเขาเลยคือเรายึดทั้งเขาเลยแนวยาวประมาณเกือบ10กิโลที่เราสามารถยึดได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็คงต้องให้กำลังใจพี่น้องทานไทยในแนวหน้าด้วยครับหนักมาตลอด20วันวันนี้ก็ถือว่า ได้นอนพักเต็มอิ่มแต่ต้องไม่ไว้ใจขมิญย้ำอีกครั้งกับคำนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m ต n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเอาละในส่วนของทลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับําลัง ใจให้กับผมด้วยและคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัพเดทในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายอึดยอดนัดนี้เป้าหมายเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายพิพังเลยวะพี่ถล่มเลยวะพังแล้วพังแล้วเปลี่ยนไอ้ท้อถล่มเลยวะยับบอกเลยยับยับไปทำที่ไหนไปทำที่ไหนเนี่ยทำไปเลอะทำที่ไหนใบกรอยเตือ

អូកាសណោះឆាទេអូត្រូវយកជន់8